VP
VIP 4 ดาว 5 ดาวเลยนะคะ
จริงเหรอฮะ
ระบบเสียงนี่ surround ดิจิตอลมาเลย
surround เลยเหรอครับ
เสียงมาทีนี้ผมปิวเลยครับผม
surround
โอ้
ถูกค่ะ
ปุ้ม
น้องเมี่ยงครับเขาบอกว่าจะมีกิจกรรมในวันสงกรานต์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ขอประชาสัมพันธ์เลยวันที่
วันไหนบ้างครับ
17 เมษายนนี้นะคะ โดยโซนกิจกรรมนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 3 โซนนะคะ โซนแรกนะคะ จะเป็นกิจกรรมด้านหน้าศูนย์การค้านะคะ จะเป็นด้านที่จะมีจัดภาพให้ถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้
ครับ
อืม
โซนที่ 2 นะคะ เป็นลานกิจกรรมชั้น 1 ค่ะ มีการ ออกร้านขายของมากกว่า 30 ร้านเลยค่ะ
ครับผม
ของทานก็จะมีของเล่นก็จะมีมาช็อปกันให้สนาม
โซนที่3ครับ
โซนที่ 3 นะคะ เป็นลานจอดรถด้านหลังนะคะ มีกิจกรรม มีทีมงานด้วยทีมงานว่ามหกรรมงานวัด
งานวัดนั่นเองนะฮะ
อ่าครับ
มีเครื่องเล่นอยากเล่น่อ่ะมีเครื่องเล่นมากมายนะคะ
ใช เป็นเครื่องเล่น ในงานวัดใช่ไหมฮะแล้ว
โดยมีศิลปินนักร้องชื่อดังที่จะมาสร้างความสนุกสนาน มีใครบ้างพี่บอลต้องพูด
คุณจิ้งหรีดขาววงเทวันครับ
อุ้ยตายแล้ว
อืมครับผม
คุณฝนธนสุนทรครับแล้วก็ในปีนี้นะฮะทางศูนย์การค้าเนี่ยก็ยังจัดการประกวดนางสงกรานต์ด้วยนะฮะในวันที่15 เมษายนนะครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อ่า
เขาบอกว่ามี2ประเภทฮะ น้องเมี่ยงลองเลือกดูอยู่ประเภทไหนประเภทแรกเป็นหนูน้อยสงกรานต์ครับเด็กๆอยากจะประกวดนะ
ประเภท อันนี้แหละค่ะ
เด็ก
โอ้ยหนูไม่หนูแล้ว หน้าขนาดนี้ยังมาหนูใส่อีก
ๆอือหือ
เอาไปประกวดนางงามอีกนางงามสงกรานต์พอได้อยู่เขาจะมีประเภทที่2ครับนางงามสงกรานต์
นาง สงกรานต์
อ่
นางงามสงก
นะคะ
าครับผม
รานต์นะครับแล้วก็โดยเปิดรับสมัครนะฮะโดยสอบถามรายละเอียดได้ที่นี่นะครับหรือติดต่อฝ่ายการตลาดศูนย์การค้านะครับชั้น4นะครับ021950000
ก็
ต่อ 1032 หรือ 1034 ครับ
ครับ
ไปสมัครกันได้
อืม
ลูกหลานใครมีแววมา
มีแววสวยนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับประกวดแล้วนะฮะ
ประกวดมาเลย
บริษัทของเรานะ Speed One นะครับก็จะมาแอบมา
เอ้ยมาโฆษณา
ดูด้วย
อ่า
เขาบอกว่าจะมีอะไรมาเปิดนะพี่อะไรมาเปิดนะ
Speed One บ้านการแสดง Speed One ครับจะมาอยู่ที่นี่ฮะชั้น 4 นั่นเอง
จริงหรือเปล่า
เร็วๆนี้ครับพบกับบ้านการแสดง Speed One เรียน acting
ร้อง
ร้องเต้นเล่น
เรียนร้องเพลง
เพลงอ่า
ละคร
ถูกต้อง
น้องมิกก็ยังเรียนอยู่
ใช่ครับ
เรียนหนังสือ <laughs> แล้วที่สำคัญนะครับมาที่นี่ที่เดียวคุ้มจบที่นี่ครับไม่ต้องเข้าไปในเมืองเลยให้รถติด
ถูกต้องค่ะ
อ่า
อยู่ที่เดอะสแควร์นี่มาเที่ยวช็อปได้ทุกอย่าง
ชั้น 4 ใช่ไหมคะตายละ
ถูกต้องครับทุกชั้นเลยฮะ
ทุกชั้น
ใช่แล้ว
พอเรียนเสร็จก็ไปดูหนังต่อเลย
ตั้งแต่ ถูกต้องเรียนเสร็จดูหนังต่อ
ใช่
เสร็จปุ๊บลงมาซื้อของอ๋อที่เขาพี่ยุ้ยจะมาเปิด
ใช่ครับ
ถูกด้วยเดี๋ยวต้องรอให้เจ้าตัวมาเคลียร์เรื่องนี้ละ
ใช่ฮะ นะฮะเดี๋ยวเราค่อยพูดคุยกันแต่ตอนนี้แหละครับทุกคนอยากจะ
ถูกต้อง
dance กันแล้วฮะคุณเมี่ยงครับ
ครับ
อยากแดนแทนด้วยโอเคงั้นเราไปพบกับเพลงสนุกๆกันเลยค่ะ
ไปพบกันเลยครับ